สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ4ประตูยกสูง HI-LANDER 2.2 Max Force นะครับ เกียร์ออโต้ 8 สปีดนะครับ วันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ เราแต่งเพิ่มครับ ชุดแต่งรอบคัน THUNZER นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับดำแล้วก็ด้ายสีบรอนซ์ครับ ดูดีขึ้น เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ รุ่นนี้ก็คือจะไฟหน้านะครับเป็น LED นะครับ นี่ครับ สวยงามแบบนี้จากโรงงานมาเลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาพร้อมนะครับ เพิ่มนะครับ ชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับ เป็นของ THUNZER นะครับ สวยงามครับ ดีไซน์ก็คือเป็น บรอนซ์เงินนะครับ ตัดดำนะครับ นี่ก็เป็นโลโก้นะครับ ตัวใหม่จะเป็นกระจังหน้าครับ ดีไซน์มาใหม่นะครับ นี่ครับ มีร่องนะครับที่ตัวนี้เลยนะครับ สวยๆครับ นี่ครับ พร้อมโลโก้ติ๊กเกอร์ แต่งนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ชุดแต่งต่อไปก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับ เป็นดำเงานะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ล้อเดิมๆจะเป็นล้อแม็ก17นะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone Dueler นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวแก้มจะเขียนคำว่า Highlander นะครับ เป็นรถยกสูงอยู่แล้วนะครับ ปัดน้ำฝนมีให้พร้อม แล้วก็เสาอากาศจะอยู่ด้านบนนะครับ กระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวให้เพื่อความปลอดภัยนะครับ บันไดข้างนะครับ ก็ดีไซน์มาใหม่นะครับ เป็นสีบรอนซ์ครับ เข้ากับตัวรถพอดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีกุญแจรีโมทปิดเปิดให้พร้อมนะครับ ติดตั้งฟิล์มกันสาดพร้อมเลยนะครับ นี่ครับภายในจากผ้าก็เป็นนี่ครับเป็นหนังนะครับ เดินด้ายบรอนซ์นะครับ แล้วก็คอนโซลดำนะครับนี่ครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ สะดวกสบายด้วยจอสัมผัสนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ช่องเสียบ USB-C นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยพาชมก็คือเป็นเบาะหนังนะครับ เดิมเป็นผ้านะครับ ก็เย็บใหม่สวยงามครับแบบนี้นะครับดำเดินด้ายสีบรอนซ์นะครับ ภายในเนี่ยลูกค้าจะสั่งเป็นด้ายสี แดง ก็เขียวหรืออะไรเงี้ยสั่งได้หมดนะครับ มาดูตอนเบาะที่2นะครับสำหรับ4ประตูยกสูงคันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผงข้างนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็น เบาะหนังนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่เก็บของให้นะครับ ดีไซน์ให้พร้อมนะครับ นี่เลยนะครับ เบาะหลังก็จะมีพอเปิดมาก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ พักแขนได้นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ลูกค้าสั่งครับหลายๆสีนะครับ ก็สั่งได้นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มีคิ้วล้อนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งนะครับ4อันนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากสวยๆครับ พร้อมสเกิร์ต นี่ครับ ด้านข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีครอบนะครับ ชุดแต่งนะครับ ครอบจากกันชนท้ายอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับทำให้ดูหล่อขึ้นนะครับ ตัดเป็นสีบรอนซ์ กับสีดำนะครับ เป็นสีรูไซส์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวรถจะมีกล้องหลังนะครับนี่ครับ built-in จากโรงงานนะครับ โลโก้นะครับ 2.2 DDI Max Force นะครับ 163 แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้นะครับ นี่เลยครับ แล้วก็มาดูชุดแต่งนะครับ นี่ครับคิ้วนะครับ นี่เลยครับ มาเลยครับ สวยงามขึ้นนะครับล้อ 17 นะครับ จากโรงงานนะครับน็อตล้อ 6 ตัวพร้อมกับ Bridgestone นะครับ ไฟเบรกนะครับ ไล่ฝ้ามีมาพร้อมแล้วนะครับ มือจับรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมให้นะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับนี่ครับนี่ครับเปลี่ยนจากผ้านะครับเป็นหนังนะครับเดินด้ายบอลนะครับทำให้ดูดีขึ้นหรูขึ้นนะครับ นี่ครับเบาะผู้ขับขี่นะครับเปลี่ยนเป็นหนังแล้วนะครับ สวยงามขึ้นนะครับสำหรับคนที่ท่านที่สนใจนะครับจากผ้าเป็นหนังสั่งได้นะครับพร้อม multifunction ครับพวงมาลัย power พร้อม multifunction นะครับ นี่ครับสะดวกสบายนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ 2.2 Max Force Auto 8 Speed นะครับตัวนี้ก็มีเกียร์ธรรมดาให้ลูกค้าเลือกนะครับบางท่านอยากขับเกียร์ธรรมดาก็สั่งได้นะครับคิ้วล้อนะครับนี่ครับชุดแต่ง THUNZER รอบๆคันเลยนะครับ ดูหล่อขึ้นนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 5% หรือติดต่อที่ TikTok Facebook YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับเบอร์มือถือและอะไรนะครับ 081 498 6781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ